เมื่อเช้าไปส่งเริงถึงไหนคะ
อ๋อ ก็ไปส่งที่ที่เขาอยู่ใหม่นั่นแหละ
เริงน่าจะลงกลางทางแล้วก็ต่อแท็กซี่ไปเอง
ช่างเขาเถอะ เขาต้องขนของเยอะนะ นี่ ผมก็ไม่ได้ช่วยอะไรเขามากมายหรอกนะไปส่งแล้วก็กลับเลย
แล้วขึ้นไปดูห้องด้วยกันหรือเปล่า
โอ้เปล่าดูทำไมเล่ามันไม่เกี่ยวกับเราสักหน่อยนี่
พิมก็นึกว่าคุณจะช่วยเขาขนของขึ้นไปเพราะเมื่อกลางวันโทรไปหาที่สำนักงานคุณยังไปไม่ถึง
อ้าว แล้วพิมโทรไปหาผมทำไมอ่ะ
ก็จะโทรไปถามว่าส่งใจเริงเรียบร้อยหรือยัง คุณไปไหนมาเหรอ
ผมก็ไปที่สำนักงานนั่นแหละ พอดีรถมันเสียขับอยู่นะไอ้พัดลมไฟฟ้ามันเกิดช็อต กว่าจะซ่อมเสร็จก็เที่ยงเข้าไปแล้ว พิมสงสัยว่าผมไปไหนเหรอฮะ
เปล่า แล้วรถดีแล้วเหรอคะ
ดีแล้วก็ซ่อมแล้วนี่
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินไหมคะ ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินไหมคะ ฮัลโหล
เคยโทรมาจ๊ะ
ไม่รู้สิคะ โทรมาแล้วก็ไม่พูด แปลก คุณว่าเจริญเขาจะมาวุ่นวายกับเราอีกไหมคะ
ทำไมพิมพ์ถามอย่างนั้นล่ะ
พิมสงสัยว่าเขาจะกลับมาอีก
ไม่หรอก เขาก็ย้ายไปแล้วนี่ พิมพ์ชอบคิดมาก
ก็ดีกว่าคิดน้อยไม่ใช่เหรอคะ
พิมพ์จะเครียดเปล่าๆนะ เขาย้ายไปแล้วก็แล้วกัน ผมไม่มีวันเห็นผู้หญิงคนไหนดีไปกว่าพิมพ์หรอก
จริงเหรอคะ
ในชีวิตผม มีเมียคนเดียว คือพิมพ์
แต่พิมพ์กลัวว่า
นี่ อย่ากลัวไปเลยนะ ถึงผมจะเจอผู้หญิงสักกี่คน ก็ไม่มีใครเหมือนพิมพ์หรอก พิมพ์ควรจะทำใจให้สบาย นะ ถ้าเผื่อว่าเจ้าตัวเล็กจะเกิดมาตอนนี้ จะได้แข็งแรง ถ้าแม่สุขภาพจิตไม่ดีเนี่ย จะกระทบไปถึงลูกนะ เราจะมีลูกด้วยกันหลายๆคน ให้คุณใจเริงเข้ามาพบเดี๋ยวนี้
ค่ะ คุณเลิกเชิญในห้องเดี๋ยวนี้ค่ะ
ขอบใจ
เมื่อคืนโทรไปหรือเปล่า
ตอนไหนคะ
5 ทุ่ม โทรไปใช่ไหม
ค่ะ ก็เริงคิดถึงคุณนี่คะ นอนเท่าไหร่ก็นอนไม่หลับอ่ะ อยากได้ยินเสียงอยากพูดกับคุณน่ะ
คราวหลังอย่าทำอีกนะ
กลัวพิมพ์รู้เหรอคะ ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ เริงไม่ทำร้ายจิตใจพิมพ์อยู่แล้ว คุณน่ะไม่ต้องเรียกมาว่าอย่างนี้หรอกค่ะ
ผมยังไม่ได้ว่าเลยนะ แค่ถามเฉยๆอะ อ้าว อยากโทรก็โทร แต่ระวังหน่อยก็แล้วกัน
ค่ะ
เอาละ ไปทำงานได้แล้ว
เรามีงานซะที่ไหนล่ะคะ เลขาคุณไม่ยอมปล่อยงานให้เลย วันๆได้แต่หัดพิมพ์ดีดใช้คอมพิวเตอร์น่าเบื่อตา
เอาล่ะ ก็จะพูดกับคุณพ่อให้ เผื่อยังไงจะมีเงินเดือน
ก็ดีค่ะ เริงจะได้ไม่ต้องขอจากเลิก ขอบคุณนะคะ นี่ถ้าไม่กลัวใครเห็น จูบคุณอย่างนี้
สร้างพลังแต่งเติมเปลวไฟ ดังว่าเธองดงามด้วยแสง